เท่ ลุย ลงตัว ใหม่ All New Isuzu D-Max V-Cross V Volunteer V-Cross
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคู่มันมวยไทยนะครับสำหรับวันนี้มีผมกุมารดำชัยชนะทัศมีและคุณฮอกแฮกเกอร์เดชาธรบำรุงเมืองครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ
ครับสวัสดีครับคุณกุมารดำแล้วก็เป็นแฟนรายการคู่มันมวยไทยทาง SMM TV ด้วยครับ
ครับวันนี้ไปกันที่ลุมพินี
ครับ
นะครับศึก Eminent Air ของทนายต่อยครับสมบูรณ์นิรุตติเมธี จัดมาให้ชม4คู่เหมือนเดิม
มาแล้วครับ ใช่แล้วนี่เลยครับ
นะครับไปเริ่มกันเลยครับคุณน็อกครับ
ครับผมคู่ที่3ครับโอโรโน่ ซากามิครับพบกับดาวอังคาร ป.บริรักษ์ในพิกัด130 ปอนด์
ก็มวยใหญ่เลยนะครับวันนี้
ครับผม
130 ปอนด์โอโรโน่ ซากามินี่ก็มวยของโปรโมเตอร์
ครับ
นะครับทั้งคู่นี่ก็เป็นดาวดังเจ็ดสี
ใช่
นะครับฟอร์มหลังเป็นยังไงครับทั้งคู่
ฟอร์มหลังโอโรโน่ครับแพ้คะแนนเงินแท้ต้อยธุรกิจบันเทิงครับ2ไฟต์ติดๆกันเลยแล้วก็มาชนะคะแนนโทมัสสอชัยเจริญส่วนทางด้านดาวอังคารครับชนะคะแนนโอโรโน่ ซากามิครับแล้วก็มาแพ้คะแนนน้องบีศิษย์สารวัตรจีรพงศ์แล้วก็ชนะคะแนนฤทธิชัยกอสกุลเชื้อครับ
ครับนั่นก็เป็นฟอร์มหลังนะครับ ที่ นำมาแจ้งให้ได้ทราบกัน
ครับผม
นี่ครับมวยโปรโมเตอร์เลยครับ สำหรับทางด้านโอโรโน่
แหมวันนี้ก็เป็นทีเด็ดของพี่หยิกสยามในรายการมวยไทยรายวันด้วยครับ
ครับต้องมาดูครับว่า เจอกันแล้วนี่จะเดือดแค่ไหนหนักทั้งคู่กรรมการสำเริงเกาเกลี้ยงก็เป็นผู้ห้ามบนเวที
ครับ ก็ไฟที่เจอกันเนี่ยล่าสุดนี้ก็ดาวอังคารชนะคะแนนไปที่ช่อง7เลยครับวันที่16 เอ้ย17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ครับ เอาละครับมาชมครับยกที่3 2ยกเป็นยังไงครับคู่นี้
2 ยกนี่เป็นทางด้านโอโรโน่ต่ออยู่ 5-4นะยังเล็กๆน้อยๆ
ครับ นี่ครับได้หน้าเสือ ดูดีครับรูปร่างนี่ดาวอังคารใหญ่กว่าครับโอ้โหโดนเตะขาไปแล้ว
ครับ โอ้โหมาก็ดุเลยครับยกที่3
นี่เป็นคนชอบแลกทีไปทีหนึ่ง ดูครับขึ้นมา เดินหาดาวอังคารเป็นมวยเดิน ชอบปั้มครับตัวนี้ดาวอังคาร ตีเข่าซ้ายเข้าไป
ดูครับ ยามบิดวงใน วันนี้มวยของทนายต่อยก็ขึ้นชกหลายตัวครับ
เอาละสู้เข่ากันอยู่
ค่ายอีมิเนนแอร์ อยู่ที่มุมครับตอนนี้
พลิกมาได้ครับโอโรโน่ ยังตีกันไม่ถนัดออกมาใหม่
กรรมการสำเริงเกาเกลี้ยงครับต้องมาห้าม
โอ้ดูทรงผมดาวอังคารนะคุณน้องครับ
นะ บาดใจแม่จริง
เอาแล้วก็เทลงไป
โอ้โหรู้สึกจะเกลียนด้านเดียวด้วยนะ สำหรับดาวอังคาร
<laughs>
โอ้โห
เขาเรียกว่าเปิดข้างครับ
ครับเปิดข้างเดียวด้วยปกติจะเห็นแต่เปิดสองข้างอันนี้นี่ครับ
เอาดูครับ แต่ตอนนี้เข่าของสองข้างอ่ะ
ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับเข้าถึงลำไส้หมดแล้วโอ้ย
โอ้ยเสียบเข่าซ้ายเข้าไป ดูจังหวะในใครจะชัดกัน
ครับ
ตอนนี้ยังดูไม่ออกครับ ก็ออกมาใหม่ ให้เห็นชัดๆกันไป เดินตลอดเลยครับดาวอังคาร ต้องหลบหมัดโอโรโน่ดีๆนะ
ครับผม
หลบไม่ดีนี่มีสิทธิ์หล่น ดูครับล็อกได้ตี โดนคืนเข้าไป
แหมโอโรโน่นี่มีคนเตะกันอยู่ที่หลัง <laughs> มีลายสัก
มวยไทย
รูปมวยไทยนะ
นะครับจิตใจหัวจิตหัวใจรักมวยไทยครับ
ครับ
นะครับจับอีกคีบเสียบเข้าไป
โอ้ย ชัดเจนครับลูกนี้
เอาลากมาใหม่โดนเสียบคืนเด้งตีกลับมาดาวอังคาร
แหมวันนี้วันอังคารครับดาวอังคารจะมาหรือเปล่า
แต่ชื่อเหมือนวันกันด้วยสิแล้วก็เทครับ
ครับผม โอ้โหแล้วดาวอังคารหล่นไปอยู่ข้างล่างครับ
มาใหม่ครับมาใหม่ดาวอังคารทำใหม่ครับ
แหมสถานการณ์ยกนี้นี่สูสีครับ
เอาแล้วเดินเบียด ล็อก
โอ้ยพยายามจะเจาะล่าง
ยังตีสู้อยู่ครับโอ้โห
โอ้โหแล้วมีแถมไปตอนหมดยกอีกครั้งหนึ่ง
ดาวอังคารก็มั่นใจแล้วครับ
ครับครับ
ในพละกำลังเลี้ยวแรงครับอาวุธที่ออกไป ตอนนี้ครับอยู่ทางด้านดาวอังคารและคุณฮอก
นะพลิกกลับมา 5-4 แล้ว
ครับได้เปรียบ5-4ครับ
ครับ
สำหรับดาวอังคาร
วันนี้ผู้ชมก็เข้าไปเยอะทีเดียว
ได้ลูกเดินนะครับ นี่ครับมาดูยกที่4
ครับ แต่ว่ายังไม่แน่นอนนะครับสถานการณ์ยังสูสีกันอยู่
นี่ครับบางแขกครับเหนือปัตตภีสิทธิ์ขุนนะ
ครับ
ต้องบอกว่าทีมงานเกียรติเพชรครับ
ใช่
แล้วล็อกครับจะเดินล็อกไม่ให้จับด้วยไม่จับเตะดีกว่าโอ้ยโดนตัดล่าง
โอ้ยมาเป็นชุดเหมือนกันครับโอโรโน่
เกือบฟีบครับลูกนี้โดนยาง โอ้โหหมัดทั้งหมัดทั้งแข้งเอาแล้วครับเซไปเซมา
โอ้ยหล่นไม่หล่นครับหมัดซ้ายหมัดขวา
โอ้เอาตัวรอดได้ไหมครับตอนนี้
โอ้ย ดาวอังคารนะครับจะยุบไหม
แต่ดูครับโดนไปเน้นๆเนื้อเนื้อเลย
มีส่วนเหมือนกันเอาละเริ่มจะบิดออกมาแต่โดนโอ้โหโอโรโน่มาชุดใหญ่ครับ
เอาดูครับคุณฮอกครับดูครับโอ้โหหมัด
ก้มหน้าก้มตาแล้วสำหรับทั้งคู่โอโรโน่ก้มหน้าก้มตาต่อย ดาวอังคารนี่ก้มหน้าก้มตาตั้งปิดการไว้
เอาแล้วทั้งเจาะล่างครับ
โอ้ย
โอ้ยมีสิทธิ์หล่นแล้วครับมีสิทธิ์หล่นแล้วตอนนี้
เอามีสวนเหมือนกันมีสวนมาเอามาคืนครับผม โอ้โห
โอ้แลกกันมันจริงๆหยดติ๋งๆครับฟื้นหรือยังครับ
โอ้ยโอโรโน่เหมือนจะนิ่งเป็นสักนิดนึงครับ มาแล้วพลิกกลับมาครับดาวอังคาร
เสียบคืนก่อนหนึ่งดอกอีกดอกหนึ่ง มาคาไว้ครับแยกออกมา เดินต่อดาวอังคารฟื้นแล้วครับคุณฮอกครับ
ฝืนเลยครับรอดมาได้ครับจากชุดนั้น
โอ้โหคุณพระช่วย
นะ
เอายังตีไม่ได้ครับดูครับโอโรโน่ <laughs> ยกนี้ต้องบอกว่าเล่นดาวอังคารเกือบกลับบ้านไม่เป็นเลย
นะโอ้โหเกือบจะกลับดาวอังคารไม่ได้ครับ
นี่ครับหนีกันแล้วครับ
เอา ยังไงครับ หลัดไกลแขนกันอยู่แทงดาวอังคารแต่โอโรโน่ก็พลิกมา โอ้โหแทงกันสนุกเลยครับ แหมมวยศึกอีมิเนนแอร์นี่มันทุกคู่จริงๆ
เอาละครับนี่ขนาดคู่แรกที่นำมาให้ได้รับชมกันนะ
ครับผม
เอาจับได้ครับโอโรโน่ เสียบเข้าไป มีเด้งมีเด้งดาวอังคาร ต้องแยกมาใหม่ ดาวอังคารนี่จับติดอย่างเดียวครับไม่สนใจ
ครับ
บอกกรรมการไม่ต้องเดี๋ยวผมเดินเองไม่ต้องบอกครับแข้งซ้าย ซ้ายที่ยังไม่โดนครับ
จับ
ดาวอังคารเดินปั้มต่อ โอโรโน่ตีโอ้ยมีดักเข่าซ้ายเอาไว้ ลูกเดินนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ
มาอีกแล้ว
ใครว่าดาวอังคารไม่เดินนี่ สงสัยตาจะมีปัญหา
นะ มานะเดินทั้งยก
แต่ช่วงต้นนี่โดนยับครับ
โอโรโน่ก็เต้นหนีไปนะครับแต่ว่ายังไม่แน่นอนครับ ลัดละตี โอ้ยแถมไปตอนจบยก
แต่หัวจิตหัวใจยังสู้ครับ
เดินไม่หยุดเลยครับ
ดาวอังคารยังสู้ได้ครับ
หมด4ยกนี่สถานการณ์กลับมาที่โอโรโน่ครับขยับไป 7-4
เอาละครับพลิกกลับมาอยู่แดงแล้ว แม่โดนชุดนั้นไปชุดเดียวนะ มึนเลย
หมัดชุดใหญ่นะแต่ว่ารอดมาได้เดี๋ยวมาดูว่ายกสุดท้ายยกที่5นี่จะเป็นยังไง
มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไหมนะฮะ
โอ้โห เซียนมวยก็เข้าไปแน่นขนาดเลยครับศึกอีมิเนนแอร์วันนี้
เอาละครับยกสุดท้ายครับตัดสินแล้วเดินต่อดาวอังคาร จะเป็นต่อแล้วถอยเยอะไม่ได้นะโอโรโน่เนี่ย ถอยเยอะๆแบบนี้นี่ แฟนมวยจะตะโกนว่าได้ว่าหนีอย่างเดียวนะ
โอ้ย กับเด้งตี
นี่ครับไม่หนีด้วยครับโอโรโน่
โอโรโน่ก็ไม่หนีครับดาวอังคารก็บุกต่อ
ไม่สนใจหน้าอินหน้าพรหมครับดาวอังคาร
โดยแทง
โต้ตลอดโอโรโน่ ตั้งกำแพงเอาไว้
ยังยกขาไม่ขึ้นเลยครับดาวอังคารโอ้โหโดน ผลักเอาไว้ครับ
เอาละครับเดินต่อเนื่องครับ
ดาวอังคารโอ้โหเข่าลอยใส่
เอาตี
เอาโดนกดแล้วโดนกดแล้ว
เอาปักคาปักคาปักคา ตั้งเอาไว้คาไว้ครับคุณน็อกครับ
โอ้ยแข้งซ้ายมาติดครับ
โอ้โหยัดลูกนี้
ลูกนี้ชัดเจนครับดาวอังคารแต่โอโรโน่ก็เด้งตี
มีสะดุ้งครับมีสะดุ้งนะ
ขี่กันอยู่ที่มุมเชือก
ออกมาดาวอังคารยังเดิน เดินจับตี มาอีกทีตีได้ไหม
โอ
ตีเข้าอีกทีหนึ่งโอ้โห้
้ย โอ้โหโอ ย
ขี่เลยครับแบบนี้
แม่ โอโรโน่เป็นอะไรครับเด้งหนีถอยหนีก่อน
โอ้โหหนีเยอะแบบนี้ไม่ดีนะครับ
หนีอย่าโดนอีกครับโอ้
หนีมากไม่ดีครับ
เอาแล้วนะสถานการณ์ชักจะไม่แน่นอนแล้ว
โอ้ยโดนเข่าชุดใหญ่แล้ว ตัวอย่าแข็งนะฮะ
โอ้ย
โอ้ ยัดเข่าซ้ายไปอีกทีหนึ่งดาวอังคาร้
โอ ยซ้ำไปอีกที
แม่ถึงกับเจ็บปวดแทนเลยครับแบบนี้
แม่หันไปมองที่มุมตรงไหนหรือเปล่า ดูสถานการณ์บนล็อกครับนี่มีแข้งช่วงท้ายแล้ว30วิสุดท้าย
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นกับโอโรโน่ครับตอนนี้
โอ้แล้วโอโรโน่ครับหมดแรงเลยครับดูครับเจ้าตัวทิ้งตัวลงไปนอน เอาละฮะเป็นหน้าที่ของผู้ตัดสินเลยครับว่าจะยกไปทางไหน
โอ้แต่มั่นใจจริงๆครับ
ดาวอังคารก็มั่นใจแล้วครับเพราะว่ายกสุดท้ายนี่ได้ทั้งยกเลย นี่ชู รอยตัดผมมาใหม่เปิดข้างเดียวนะ
ครับกรรมการสำเริงเกาเกลี้ยงครับรวบรวมคะแนนและชูมือให้กับดาวอังคารปบริรักษ์
โอ้โห แล้วดูลีลาครับ
นะครับเอาชนะคะแนนโอโรโน่ ซากามิไปครับสูสีเหลือเกินคะแนนนี่49 48 ทั้ง3เสียงนะครับ
นะจากกรรมการบุญพา